คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ The Death เห็นไหม คุณจบนะคะ คุณตัดสินใจจบกับเขา The Death Eight of Swords เห็นไหม ทันทีนะคะ คือไม่ไม่ได้รีรอให้เขาตัดสินใจ เพราะเขาเมื่อกี้ไพ่ขึ้นมาตัวตนเขาก็คือเขาไม่ตัดสินใจอยู่แล้ว เขาไม่เลือกใครทั้งนั้น นะ ชิวๆ เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจเลือกเองนะคะ เลือกจบ แล้วก็เดินออกจากเขามา จะจบกันนานแค่ไหนไม่รู้นะ แต่ The Death มันขึ้นแล้วนะ King of Pentacles คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Six of Wands หรือคนคนนั้นก็ได้นะ Six of Wands อืม ตอนนี้นะ คุณตัวคุณน่ะ มีความมั่นคงนะคะ ทางด้านการงานการเงิน Six of Wands กับ King of Pentacles เห็นไหม เป็น King ตัวคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ ตัวเขาอาจจะเป็นราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม นะ สิ่งที่เขาได้รับ Temperance หมอเปิดเกิน เพลินกับเพลงเกิน คุณน่ะได้เปลี่ยนใจไปจากเขาแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเขาเป็นคนทำตัวเอง สิ่งที่เขาได้รับผลกรรมตามหน้าไพ่ก็คือ การจบการเลิกลา เขาต้องเขาหรือคุณต้องยอมปล่อยกันไป เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้มันเป็นมันเจ็บนะคะ มันเป็นรักทางเลือกนะคะ เป็น รักสามเศร้า รักทางเลือก ตัวเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจที่จะจบ สิ่งที่เขาได้รับก็คือเขาก็ต้องเสียคุณไป นะ ถึงเขาจะไม่ได้รักคุณมาก ถึงเขาจะมีคนคุยเยอะก็ตาม แต่ผลกรรมที่เขาจะได้รับก็คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขา ต่อไป เขาอาจจะไม่ได้มีความสุขอะไรมากมาย เนี่ย เขาอาจจะมีปัญหา Temperance มันขึ้นมากับ The Death เหมือนกับว่าเขามีปัญหาที่เขาในชีวิตเขาอะตอนเนี้ย กำลังแบบไปเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะ อาจจะเป็นเรื่องที่บ้านเขาอาจจะเป็น ซ่อมรถซ่อมบ้าน นะ มีการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ แล้วก็อาจจะ เจ็บป่วยได้ไหมได้นะ แล้วก็ อาจจะถูกยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะได้ไปทำงานที่ คือจบจากงานหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกงานหนึ่ง คือได้ไปทำงานใหม่ ได้มีการเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยชอบงานใหม่นี้ก็ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลง มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เขาไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นมาว่าเขาจะแฮปปี้นะ คือเขาต้องไปเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ป่วยก็ซ่อมบ้าน โยกย้าย อาจจะมีการจะซื้อบ้านใหม่เหรอ อาจจะไปหมดเงินกับการแบบ นะ สร้างความมั่นคงของตัวเขานั่นแหละ แต่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แคร์คุณสักเท่าไหร่นะกองนี้ อืม ประมาณนั้นนะคะ ผลกรรมที่ได้รับ Page of Swords ใต้สำรับ Page of Swords Eight of Swords Queen of Swords อู้ คุณหรือเขาอาจจะมีคำพูดที่ฟาดฟันกัน มันไปเลยนะ ก่อนหน้าที่จะจบกันนะคะ ใช้คำพูด เต็มที่เลย นะ ก่อนที่จะแบบ convert กันอะเต็มที่ครับ ไหนๆจะจะไปแล้วก็ขอสักนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้ว Pick a Card นะคะ หัวข้อ ผลกรรมจากคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณเขาจะได้รับอะไรบ้างนะคะ ก็ฟังเป็นนิทานบันเทิง ไปนะคะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียส ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลย เป็นเรื่องปกติ เพราะมันไม่ใช่ดวงคุณ เป็น original ดวงโดยรวมนะคะ อืม ไม่ใช่ original พูดผิด อะไรนะ เป็น ดวงโดยรวม พูดผิด พูด original original มันคือไม่ใช่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย